สวัสดีนะครับ วันนี้เราจะมาหาคำตอบทั่วไปของสมการ I นะครับ สมการ I เนี่ยเราจะเจออีกแล้วว่า e กำลัง c เท่ากับ k อันนี้เราจำไว้ว่า e กำลัง c เท่ากับ k นะครับแต่เนี้ย y เท่ากับ 1 ส่วนตัวเนี้ยเขาเรียกว่า rho นะ ตัวเนี้ยเท่ากับ rho ตัวนี้เขาเรียกว่า rho 1ส่วน rho integrate rho qx dx นะครับ โดยที่ rho เนี่ยเท่ากับ e ยกกำลัง integrate px dx นะเดี๋ยวตอนนี้เราลองมาพิจารณาตัวนี้นะฮะ integrate px dx การหาคำตอบของสมการ I เนี่ย มันจะมีความพิลึกนิดนึง โอเคนะฮะ สมมติ integrate px dx อ่ะ integrate สมมติว่าโจทย์ให้ integrate ตัวนี้นะครับ ตอนนี้เราก็ integrate เลย px dx ตัวเนี้ยจะได้เท่ากับ px บวก c px บวก c นะครับ ดังนั้น ถ้า rho เราเอา rho มาคิดนะครับ rho เนี่ยมันก็คือ e ยกกำลัง px dx ก็คือ e ยกกำลังตัวนี้ e ยกกำลัง integrate px dx ซึ่งพอ integrate ตัวนี้มันได้ px บวก c ดังนั้น rho เนี่ยมันจะได้ e ยกกำลัง px บวก c นะครับ โอเค เดี๋ยวผมคูณแบบไม่ต้องใส่วงเล็บเข้าไปเลยอ่ะ เรามาจัดรูปใหม่ให้สวยๆ PE เฮ้ย px บวก c เราจะสังเกตดูว่าเลขชี้กำลังที่บวกกันอยู่ หมายความว่ามันมี e ที่คูณกันอยู่นะครับ เราถอด e ออกมา อันนี้คือ e px ที่คูณอยู่กับ ec นี่ดังนั้นเราเจอแล้ว ec เท่ากับ k ec เท่ากับ k ดังนั้นมันจะได้เท่ากับ e px คูณ k นะครับ หรือมันจะได้เท่ากับ k e px <laughs> k e px ตอนนี้เราเอาสมการ y เนี่ยเท่ากับ 1 ส่วน rho integrate rho qx dx นะครับ มันจะได้ เอาตัวเนี้ยเข้าไปแทนนะครับ มันจะได้ y เท่ากับ ตัวเนี้ยก็คือโล 1 ส่วนโล โลได้ k e px นะครับ อินทิเกรต p ใส่ p เข้าไป เฮ้ย ไม่ใช่ p ใส่โลเข้าไป โลมันก็คือ k e ยกกำลัง px อย่างนี้นะฮะ qx dx ตอนนี้เราจะสังเกตเห็นว่า k เนี่ยคือค่าคงที่ เราตบ k มาข้างหน้าคูณกัน มันจะได้ตัวนี้ k ค่าคงที่อันนี้นะฮะ ตบมาไว้ตรงนี้ ตบมาข้างหน้าตรงนี้ แล้วคูณกับตัวนี้มันก็จะไปอยู่ตรงนี้นะฮะ k k e กำลัง px อินทิเกรต e px qx dx นี่นะฮะ k กับ k หน้าเหมือนกันตัดกันเหลือ 1 ส่วน e กำลัง px อินทิเกรต e p x qx dx นี่นะฮะ อันนี้คือวิธีคิดการหาคำตอบของสมการ I นะครับ อันนี้เบื้องต้นนะฮะ โอเค